วันนี้นะครับก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นวันเข้าพรรษา เราอะโชคดีนะที่เราเกิดเป็นคนไทย เพราะเรามีอะไรให้เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาเลย ปีใหม่คริสต์มาสสงกรานต์ตรุษจีน ก็เป็นวันปีใหม่ คนไทยก็คือเหมารวมเอาว่าเป็นวันปีใหม่ทั้งหมด จริงๆแล้วสิ่งที่เราไม่ควรคิดเลยนะครับ หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็บอกนะครับ หนึ่ง อย่าไปคิดถึงอดีตจนเกินไป สอง อย่าไปคิดถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ให้เราเนี่ยอยู่ในปัจจุบันตลอดเวลา แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีๆที่เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรา เหมือนอย่างผมอะครับ เมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็สวดมนต์นั่งสมาธิ แต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่องตลอด จนเราตัดสินใจว่าเออเนี่ยช่วงนี้เข้าพรรษานะ เราขอทำให้ต่อเนื่อง สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเช้าเย็น สุดท้ายพอทำได้ครับ ก็ทำยาวมาจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยขาดเลย เหมือนกัน มีพี่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เขา ตั้งสัจจะไว้เข้าพรรษาเนี่ยทุกเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะเลิกกินมันฝรั่ง ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ ฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ลองตั้งสัจจะดู แล้วก็อธิษฐานด้วยนะครับ ว่า เออฉันจะทำอะไรในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับ แล้วก็ลดละเลิกกิเลสของเรานะครับ ให้เบาบางลงเพื่อชีวิตของเรานะครับ สร้างนิสัยดีๆใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในอนาคต ก็ทำสิ่งเล็กๆเนี่ยครับ ทุกๆวันเนี่ยครับ ทำอาจินกรรมที่เป็นกุศล ชีวิตเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมีความสุข แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับเป็น challenge เล็กๆของเรานะครับ เราจะลอง ทำนะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วย